สวัสดีนะคะ มาเจอส่วนแบ่งแม่ตะวันนะคะ วันนี้ก็วันที่ 15 นะคะ
ครับ
สวัสดีแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เจอส่วนแบ่งของแม่ตะวันนะคะ พบกับแม่ตะวันของพวกเรานะคะ พ่อควาญจัดป้อนเลยนะคะ คะแนนของคุณแม่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ คุณแม่จ๋าที่เข้ามาเมตตานะคะ เลี้ยงช้างชราสามเชือกนะคะ แม่ตะวัน แม่เจ้าคุณ แม่มะลินะคะ ช้างทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ กินหญ้าอ่อนๆ นะคะ ก็ได้ความเมตตานะคะ จากคุณแม่คุณพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ เลี้ยงช้างทั้งสามเชือกของพวกเราได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ก็ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆ ด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองทั้งครอบครัวด้วยนะคะ บุญกุศลนะคะ ที่ท่านได้ทำกับช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ หนุนนำให้ครอบครัวของคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ให้ท่านรับแต่ความร่ำรวยนะคะ รวยแล้วนะคะ รวย 10 เท่าพันเท่ารวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ดูแม่ตะวันเรากินนะคะ หมูมามากเลยนะคะ เป็นช้างชรานะคะ กล้วยก็ต้องเป็นกล้วยงอมๆ นะคะ คุณแม่จ๋า เพื่อเป็นกล้วยสุกงอมนะคะ แม่ตะวันเรานะคะ เป็นช้างแก่นะคะ ก็เป็นพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่คุณแม่ใจบุญคุณพ่อใจบุญทุกท่านนะคะท่านเข้ามาเมตตาช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ ได้กินหญ้าอ่อนๆ ต้นสับปะรดนะคะ คะแนนที่แม่พ่อใจบุญทุกท่านเมตตาเข้ามานะคะ ไม่ได้กินแต่ผลไม้นะคะ ได้กินทั้งต้นสับปะรดต้นหญ้านะคะ เป็นพระคุณมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจบุญมากๆ เลยนะคะ ดูแม่ตะวันเรากินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ตะวันกินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า ก็เป็นพระคุณนะคะ เป็นบุญของช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ รอความเมตตาจากแม่ใจบุญพ่อใจบุญทุกท่านอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควาญนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆ พ่อๆ ใจบุญทุกท่านมากๆ ค่ะ